โครงผนังเบา งานช่างง่ายๆ ที่ผู้หญิงก็ทำได้ สวัสดีค่ะ อยู่กับโบ BoVer ทำเองได้ไม่เวอร์ ในซีรีส์ยาวๆกับผู้หญิงสร้างบ้านน็อคดาวน์ ใน อี พี ก่อนโบได้อธิบายไปแล้วนะคะ ว่าโครงคร่าวหรือผนังเบาเนี่ยเหมาะกับการใช้งานแบบไหนเพื่อนๆสามารถกดไปดูได้ที่ตรงนี้เลย ส่วนใน อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวโบจะมาขึ้นโครงคร่าวให้ดู ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลย
ขั้นตอนแรกเราจะเอาโครงตัว U มาวาง guideline รอบๆก่อนค่ะ เพื่อให้รู้ว่าโครงและผนังเราจะวางแบบไหน โดยด้านในที่เราจะวางแผ่นยิปซัมจะเว้นไว้ประมาณ เก้าถึงสิบ มิล เพื่อเวลาวางแผ่นจะได้ชนกับเสาได้พอดี ส่วนด้านนอกที่เราจะวางแผ่นสมาร์ทบอร์ด เราก็จะเว้นบ่าไว้สักเล็กน้อย เพื่อที่เวลาเรายกแผ่นขึ้นมาจะได้มีที่วาง เวลาทำงานก็จะได้ไม่หนักจนเกินไป และหลังจากที่โบ guideline เสร็จแล้ว โบก็จะเอา acrylic sealant มายาตลอดแนว โดยวิธีการยาจะต้องยาเป็นเส้นเดียวกัน ไม่มีรอยขาด หลังจากนั้นก็นำโครงตัว U มาวางทับ และไขสกรูยึดให้แน่น ระยะการยิงสกรูนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแผ่นพื้นที่เพื่อนๆใช้ ส่วนโบเนี่ยใช้เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ ระยะการยิงก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร
และถ้าถามว่าทำไมเราจะต้องเอา acrylic sealant ไปยาไว้ก่อน ทั้งๆที่เราก็ยิงสกรูยึดแน่นไว้แล้ว จริงๆแล้วการที่เราเอา acrylic sealant ไปยานะคะ ก็จะเพิ่มความแข็งแรงของตัวโครงด้วย และอีกส่วนหนึ่งก็คือสามารถกันน้ำกันชื้นได้ แต่ถ้าใครอยากให้กันได้มากกว่านี้ แล้วก็แข็งแรงทนทานมากกว่านี้ ก็สามารถใช้ พี ยู Sealant ได้ แต่ตัวนั้นน่ะก็จะราคาสูงขึ้นด้วยนะ
ต่อมาก็คือการนำโครงตัว C มาทำเสาแนวตั้งทั้งสองด้าน โดยโบจะยึดสกรูติดกับเสาเหล็กไปเลย หลังจากนั้นก็จะนำโครงตัว U มาครอบไว้ที่ด้านบน แล้วก็ยึดทุกอย่างไว้ให้แน่นด้วยคีมย้ำโครง ก็จะเรียบเนียนแบบนี้ แต่ถ้าใครไม่มีคีมย้ำโครงนะคะ ก็สามารถใช้สกรูเกลียวปล่อยได้ แต่การใช้สกรูเกลียวปล่อยก็จะทำให้มีหัวสกรูยื่นออกมาแบบนี้ เวลาติดแผ่นก็อาจจะติดได้ไม่เรียบ ทีนี้เพื่อนๆสามารถไปเลือกใช้หน้างานได้เลยนะคะ ว่าชอบแบบไหน และหลังจากที่ทำโครงเสร็จแล้วโบก็จะเอา acrylic sealant มายาทั้งด้านนอกและก็ด้านใน
และโดยส่วนตัวนะคะ โบเอา acrylic sealant ยาเนี่ย โบจะยาทุกที่ยาทุกจุดเท่าที่ เขาเรียกอะไร เท่าที่จะอยากทำอ่ะ คือไม่กลัวเปลืองเลยจนมีคนเนี่ยทักมาในคลิปพี่บูมนะคะ บอกว่านี่ทำบ้านหรือทำเรือดำน้ำ ที่ทำแบบนี้ได้นะคะ เป็นเพราะว่า acrylic sealant เนี่ยมันราคาไม่สูงทุกคน ถ้าในอนาคตนะคะ เราต้องการยาเพิ่มหรือว่าเวลามันยุบตัวมีหลุดลอกนะคะ เราก็สามารถซื้อมายาเองได้สบายๆ
ในขั้นตอนต่อมานะคะ โบก็จะทำโครงด้านใน โดยจะนำโครงตัว C มาใส่ตามระยะที่ต้องการ การใส่โครงตรงกลางนะคะ ให้เพื่อนๆเอียงเข้าไปข้างในแล้วก็บิดแบบนี้ จะทำให้ใส่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ส่วนระยะห่างของโครงน้อยสุดก็คือ หกสิบ เซนติเมตร แต่ถ้าใครอยากให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น จะใส่ถี่กว่านี้ก็ได้ แต่โดยส่วนตัวโบจะเว้นไว้ที่ระยะ หกสิบ เซนติเมตร เนื่องจากว่าแผ่นฉนวนกันความร้อนของโบมีหน้ากว้างที่ หกสิบ เซน ก็จะใส่เข้าไปได้พอดี ส่วนต่อมาก็คือการพับมุมค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าจะต้องพับมุมตรงไหนและประโยชน์ของมันคืออะไร จริงๆการพับมุมจะช่วยยึดโครงของเราให้อยู่กับที่ แล้วก็เสริมความแข็งแรง แต่ส่วนที่ยึดติดกับเสาเหล็กแบบนี้เราจะไม่พับมุมก็ได้ค่ะ เพราะว่าความแข็งแรงเนี่ยก็จะไม่ต่างกันมาก หลังจากขึ้นโครงฝั่งผนังเต็มกันไปแล้ว เดี๋ยวไปดูฝั่งที่เป็นหน้าต่างกันบ้าง โดยฝั่งแรกนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างโครงเหล็กที่โบทำยึดติดกับตัวบ้านไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะคะโบสามารถทำโครงคร่าวล้อไปกับตัวโครงหน้าต่างได้เลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นบานอลูมิเนียมที่โบซื้อมา ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับบานกระจกและก็มุ้งลวด หน้าต่างตัวนี้นะคะ เราสามารถนำมาติดกับโครงคร่าวได้เลย แต่ก่อนที่เราจะติดเนี่ย เราจะต้องทำโครงขึ้นมารับน้ำหนักเขาซะก่อน ซึ่งการขึ้นโครงนะคะ ก็จะคล้ายๆกับการทำโครงส่วนอื่นๆ เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราจะต้องเสริมคานรับน้ำหนักตรงกลางเข้าไปด้วย และในส่วนตรงนี้นะคะ ที่เป็นโครงตัว ซี ชนกันอยู่ เราจะไม่สามารถใช้คีมย้ำโครงหนีบได้ ให้ใช้สกรูเกลียวปล่อยยึดเข้าไว้ด้วยกัน ในขั้นตอนต่อมาก็คือการนำหน้าต่างขึ้นไปติดตั้ง โดยตรงนี้นะคะ หน้าต่างจะมีความแข็งแรงประมาณนึง แต่จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เราติดตั้งผนังเข้าไปด้วย และตอนนี้โบก็ทำโครงคร่าวครบทั้งสามด้านแล้ว ส่วนด้านหน้าเดี๋ยวจะขอเว้นไว้ก่อนนะคะ เผื่อว่าจะยกของชิ้นใหญ่ขึ้นไปวางไว้ด้านใน
ถ้าถามว่าในคลิปนี้เจอปัญหาอะไรไหมจะบอกว่ามีหนึ่งอย่างค่ะที่เจอแล้วเยอะมากๆก็คือยุงทุกคน ยุงเยอะมากๆไม่ว่าจะใส่แขนยาวขายาวก็แล้วนะคะมันกัดทะลุหมดเลย แต่ในการทำงานไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าโครงคร่าวเนี่ยทำงานง่ายมากๆไม่ว่าจะน้ำหนักที่เบาการตัดที่ไม่ได้ยากแล้วก็ติดตั้งก็ง่ายนะคะไม่คือถ้าเพื่อนๆจะใช้สกรูเกลียวปล่อยหรือว่าคีมย้ำโครงก็ทำงานง่ายทั้งนั้น แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากให้เพื่อนๆระวังก็คือความคมของตัวตัว แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆระวังนะคะก็คือความคมของตัวโครงนั่นเองคือตัวนี้มันคมมากนะแนะนำให้ใส่ถุงมือตลอดเวลาถ้าเป็นไปได้ก็คือใส่แขนยาวด้วยก็ดีค่ะเพราะบางครั้งเนี่ยเราเผลอไปค้ำหรือว่าบางทีถือไปถือมาแล้วมันไปถูนะคะก็อาจจะทำให้เราเกิดบาดแผลได้ ส่วนในคลิปหน้าจะเป็นการขึ้นผนังถ้าใครไม่อยากพลาดวิธีอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจไว้ให้โบด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย